สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของอาสาประชาชนนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับนั่นคือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความไม่สงบที่เกิดในรอบใหม่เกือบสิบปีที่ผ่านมา ใช้เงินงบประมาณไปแล้วนะครับ แปดเก้า ปี แสนแปดหมื่นกว่าล้านนะครับประชาชนตำรวจทหารข้าราชการพลเรือนทุกสาขาอาชีพ ล้มหายตายจากนะครับเป็นใบไม้ร่วงนะครับมากกว่า ห้าหก พันใครไม่ใช่คนในพื้นที่เราเห็นกลุ่มขบวนการหรือคนที่เป็นแนวร่วมของกลุ่มขบวนการ ได้ไปมอบตัวกับแม่ทัพภาคที่สี่เมื่อสองวันที่ผ่านมา คนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่านี่เป็นความหวังหรือเปล่า ที่ไฟใต้ที่เราเห็นรถทหารรถตำรวจเห็นชีวิตของประชาชนเห็นการใช้ชีวิตของพระภิกษุสงฆ์หรือพี่น้องชาวไทยมุสลิมด้วยกันอยู่กันด้วยความยากลำบากนะครับแล้วก็แนวโน้มอีกแนวโน้มหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเรื่องที่ ประชาชนจะสนับสนุนก็คือการที่ผู้นำฝ่ายค้าน ได้แสดงท่าทีที่จะพบกับนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีการนัดหมายกันแล้วนะครับว่า สิบแปด กันยายนนี้จะพบกันที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อหาทางออกปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกันนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาจากสอง สองจังหวัดนะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองท่านนะครับท่านแรกท่านเจะอามิงโตตาหยงนะครับจากนราธิวาสท่านที่สองนะครับท่านประเสริฐพงษ์สุวรรณสิริจากจังหวัดยะลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็คงเริ่มต้นจากท่านเจะอามิงก่อนนะครับ
ครับ
ใต้สุดแดนสยาม นะฮะ เห็นภาพที่ จะเรียกว่ากลุ่มที่ก่อกวนป่วนภาคใต้สามจังหวัดสี่อำเภอตรงนั้นเข้าพบมอบตัวกับแม่ทัพภาคที่สี่ ความรู้สึกที่ท่านเห็นภาพนี้ก่อน
ความรู้สึกไม่ว่าผมหรือใครนะฮะก็อยากจะเห็น ภาพที่ การมอบตัวนั่นคือการส่งสัญญาณที่นำไปสู่ความสันติสุข
ครับ
นะครับแต่บนพื้นฐานบนพื้นฐานการมอบตัวนี่ต้องอยู่บนเงื่อนไขที่ถูกต้อง เอ่อ การส่งสัญญาณที่ดีลักษณะอย่างนี้เนี่ยเป็นเป็นความต้องการของทุกคน
ครับ
นะครับไม่ว่าผมในฐานะจะเป็นฝ่ายค้านหรือใครก็แล้วแต่ก็ต้องการสิ่งแนวนี้ครับ ที่พยายามพูดปัญหาทุกอย่างใน ใน ในสื่อสาธารณะในสภาก็ดีเพื่อต้องการนำไปสู่ปัญหาบ้านเมืองของจังหวัดชายแดนภาคใต้กลับไปสู่ความสันติสุขและสงบสุข
ครับ
บนพื้นฐานที่เราในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านอยู่ก็สะท้อนให้กับรัฐบาลฟังว่า
ครับ
สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำคืออะไรในสิ่งที่เราบอกว่าท่านไว้ทำนโยบายไว้ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้อง
ครับ
ควรจะต้องปรับแนวในการแก้ไขปัญหาอย่างไร
วันนี้คุณเจมเองเห็นภาพนี้ก็ดีใจเหมือนกัน
ดีใจครับ
ที่กลุ่มนี้ เดินเข้ามาแล้วก็ยอมที่จะวางอาวุธ
ครับ
คุณประเสริฐแล้วครับ
เอ่อ จริงๆผมไม่เคยทราบว่ากลุ่มนี้คือคือใคร
ครับ
นี่เรียนตามความเป็นจริงเราไม่ทราบ แต่ว่าสิ่งที่เรา คิดว่าสังคมเนี่ยก็ มีความกังวลเหมือนกัน ถ้าถ้าถ้า ถ้าถามว่าดีเนี่ย เป็นจริงดีไหมเขาก็ต้องตอบว่าดี
อืม
และอยากให้เป็นจริง
ครับ
อยากให้สงบจริง
คนที่เป็นโจรอยู่ในป่าในเขาเคยทำร้ายเจ้าหน้าที่ทำร้ายพี่น้องประชาชนวันนี้วางอาวุธพบเจ้าหน้าที่บอกจะไม่ทำแล้วยังไงก็ดี
ครับ ครับย่อมเป็นสิ่งที่ดีถูกต้อง
ครับ
แต่ว่าคือเราต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ฝ่ายของทางซีกรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย พูดด้วยความแข็งขันมาก
ครับ
ว่าจะไม่มีการเจรจากับฝ่ายตรงกันข้าม พอหลังจากเกิดเหตุการณ์ร้อยร้อยกว่าจุดสองร้อยจุดเนี่ยบางทีเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าร้อยสองจุด
ที่ไปปักธงนี้ใช่ไหม
ที่ไปปักธง
ครับ
หลังจากนั้นมานายกรัฐมนตรีลงไปพื้นที่ทาง ฝ่ายความมั่นคงก็บอกว่า ถ้ามีได้รับการมอบหมายนโยบายอย่างนี้ปฏิบัติหน้าที่ได้ ก็หลังจากนั้นก็มีการเอากลุ่มต่างๆเหล่านี้ออกมา
อืม
ซึ่งมันทำแบบปัจจุบันทันด่วน
ครับ
รวดเร็ว
อันนี้เกิดอันนี้ถ้าถ้าเชื่อมโยงสถานการณ์ก็คือว่าเกิดขึ้นหลังจากที่นายกรัฐมนตรีลงไปที่นราธิวาส
ทีนี้ ใช่ครับ ทีนี้คนมันคนก็จะกังขา
ครับ
จะยังยังมีข้อสงสัย
ว่า
ว่า หนึ่ง กลุ่มนี้จริงหรือไม่
หมายความว่า
ที่อดีตที่ผ่านมาเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุ
เป็นกลุ่มแนวร่วมก่อเหตุใช้ความรุนแรงจริงหรือไม่
ใช่แบบที่พูดนะถ้าจริงทุกคนดีใจครับ
ของจริงหรือของปลอมมาถามเงี้ย
ผมไม่ทราบผมบอกแล้วว่าผมไม่มีข้อมูล
ท่านเจะอามิงของจริงหรือของปลอม
มัน ในกรณีของอแวร์เฮลิคอปเตอร์ก็เป็นคนที่เคยมีการเคลื่อนไหว
ครับ
นะในในของกลุ่มกระบวนการ ระดับปฏิบัติการ
ครับ
นะและเคยรู้สึกว่าจะเคยมีกัน มามอบตัวแล้วครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ระดับล่างเนี่ยเท่าที่ไปตรวจสอบในพื้นที่นะฮะมันอาจจะเป็นกลุ่มแนวร่วมซึ่งเป็น อาจจะถูกในกรณีของพรกพรกฉุกเฉินไปเชิญตัวสอบสวนสอบ อะไร สามสี่ครั้งแล้วก็หนีตัวไป
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบ บนพื้นฐานจริงเนี่ยอย่างที่ท่านประเสริฐพูดถูกต้องว่าที่เราเป็นห่วงคือต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงไง อย่าสร้างภาพกัน
อืม
นะครับ สิ่งที่สำคัญคือระดับนโยบายกับระดับกลไกที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ต้องไม่ขัดแย้งกัน
ครับ
วันนี้ระดับนโยบายถ้าเราดูนโยบายของรัฐบาล ก็ไปอีกทางหนึ่งในขณะที่ กองกำลังในพื้นที่กองกำลังทหารในพื้นที่ก็ไปอีกรูปแบบหนึ่ง ก็ไม่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ก็นี่สิ่งที่เราเราเป็นห่วงแต่ว่า
ยังไม่เป็นทิศทางเดียวกัน
ยังยังไม่เป็นทิศทางเดียวกันนะ ที่ทำได้ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย สิ่งที่พวกผมเนี่ยพยายามจะสื่อสารไปถึง หน่วยกองกำลังในพื้นที่ มันเคยถูกข้อครหานะว่าเวลานำคนเข้ามามอบตัวแล้วไปพูดคุยกับเขาเนี่ยว่าจะให้ จะช่วยดูแลเรื่องคดีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ก็ต้องสร้างหลักประกันให้เขาใช่ไหม
สร้างหลักประกันให้เขาเนี่ย
ครับ
มันต้องพึงมีความระมัดระวังว่าในกรณีถ้าเกิดมีกรณีในกมีกรณีปวิอาญาขึ้นมาซึ่งเป็นอาญาแผ่นดิน
ซึ่งถูกออกหมายจับ
ฮะเป็นการกระทำที่มีพยานหลักฐานชัดเจนสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะ ละเมิดอำนาจทางกฎหมายไม่ได้ แต่ถ้าเป็นการกระทำความผิดในสื่อลักษณะ ที่ไม่ไม่กระทำความผิดต่อบุคคล อย่างนี้มันทางอาจจะใช้เรื่อง พระราชบัญญัติ ความมั่นคง
ครับ
มาตรา ยี่สิบเอ็ด ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเวลาถ้าเกิดมีการไปสัญญาณว่าจะช่วยในด้านคดีที่ผมเป็นห่วงนะเวลาสุดท้ายที่สุด ไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้
อืม
ในที่สุดเขาเวลามามอบตัวขึ้นมาปั๊บเนี่ยเขาก็ไม่เรียกเขาไม่ยอมให้เขาเรียกว่ามอบตัวนะแสดงตน
ครับ แสดงตน
เพื่อมาแสดงตนขึ้นมาปั๊บเนี่ยช่วงหนึ่งไปถูกจับกุม ดำเนินคดีและถูกตัดสิน ขึ้นมาว่าเป็นผู้กระทำความผิดขึ้นมา
ครับ
ผลสุดท้ายก็จะย้อนกลับมาสู่รัฐบาล ใครมาเป็นรัฐบาลหลังจากนั้นก็ต้องตกทอดจากรัฐบาลที่ทำ
ไม่ทำตามที่รับปากไว้เอาเข้าจริงกลายเป็นว่าเขาต้องถูกดำเนินคดี
อืม ใช่
อื
อันนี้คือสำคัญนะ
ผมดูตามข้อมูลในเวลาต่อมานะครับเหตุการณ์ที่เข้าแสดงตน
ครับ ครับ
คือจริงๆผมก็พยายามจะหลีกเลี่ยงใช้ใช้คำว่ามอบตัว
ครับ
นะครับไปแสดงตนกับแม่ทัพภาคที่สี่ว่าพวกเขาจะ หยุดการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
ทีนี้เนี่ยคำถามแรกที่เกิดขึ้นแต่ว่ายังไม่กล้าที่จะพูดออกไปในวันแรกที่เห็นก็คือว่าของจริงหรือของปลอม
ครับ ครับ
แต่พอวันนี้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นคอลัมนิสต์
ครับ
ของหนังสือพิมพ์บางฉบับเริ่มเขียน
ครับ
ข้อความในลักษณะทำนองนี้ออกมาแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นของปลอม
อืม
หากแต่บอกว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มคนที่มีกำลังหรือเคลื่อนไหวปฏิบัติการแล้ว
อืม
อาจจะเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นแนวร่วมแล้วก็หนีไปอยู่มาเลเซียนะครับวันนี้มีสัญญาณดีๆว่าเขาจะรับรองให้ก็กลับเข้ามาแล้วคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่อยู่ในการดูแลของทหารมาระยะหนึ่งแล้วไม่ใช่อยู่ๆเข้ามาปั๊บแล้วก็แสดงตน
ครับ
ใช่ป่ะครับ
ก็นี่ไงที่ผมพยายามสื่อสารแต่ผมยังไม่ไม่ไม่ลงลึกเหมือนกันเมื่อกี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันที่ได้ข้อมูลมาเพราะ
ครับ เมื่อเช้านี้ผมถามพี่ชัยยง
เหรอฮะ
ถามพี่ชัยยงบอกของจริงของปลอม
ครับ
พี่ชัยยงก็อธิบายบอกเรื่องนี้ถ้าไม่ใช่ปาหี่เป็นเรื่องดี
อ่าใช่
แต่ถามว่ากับสิ่งที่เราเห็นคนข้างนอกเห็นเมื่อกี้ผมใช้คำว่าเราคนนอก
ครับ
แล้วก็คนไกลพื้นที่คนทั่วไปเห็นภาพแบบนี้คนเข้ามาแบบนี้ยิงกันทุกวันตายกันทุกวันวันหนึ่งก็บอกเฮ้ยเขาเลิกแล้วเขาพร้อมจะร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ อ่า
ดีแน่ๆ
อ่า
แต่พอไปดูประวัติตั้งแต่ เฮลิคอปเตอร์
อ่า
พี่ชัยยงเล่าให้ฟังว่าคนคนนี้ไม่ใช่เป็นคนที่เคลื่อนไหวอะไรเขาเป็นเจ้าของร้านถ่ายเอกสาร
อืม
แล้วถูกกล่าวหาทำใบปลิว
อืม
พอถูกกล่าวหาปั๊บก็หนีไปมาเลเซีย วันนี้เคยถูกตั้งข้อหัวหนึ่งล้านจริง
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาก็อาจจะตั้งหลายคน
ครับ
ตกลงเราบอกว่าเอ้ย ภาพหรือเปล่าที่เราเห็น หรือว่ามันของจริงเนื้อเนื้อเป็นยังไง
เออ มันก็มีส่วนนะมีส่วนนะว่าในในส่วนของของจริงอยู่ในนั้น แต่ว่าในกระบวนการทั้งหลายเนี่ย การพูดคุย การนำตัวมามอบตัวเนี่ยมันการเคลื่อนไหวในจังหวัดชายแดนภาคใต้มันมีหลายกลุ่ม
ครับ
ไม่ใช่มามอบตัวหรือมาแสดงตนเพียงแต่กลุ่มนี้และกลุ่มอื่นนี่จะยุติหมดไม่ใช่ แต่ว่าการพยายามการแสดงความพยายามที่จะพยายามสลายพยายามโดยสันติวิธีโดยการเชิญชวนพูดคุยลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นผลดีซึ่งพวกผมเป็นนักการเมืองท่านประเสริฐผมเองก็เหมือนกันครับพูดกันตลอดว่าเราต้องการความสันติสุขความสงบสุขกลับมาสู่พื้นที่
อันนี้ว่าทั้งสองท่านเห็นตรงกันใช่ไหมการที่จะพูดคุยทำความเข้าใจกันแบบนี้ไม่ต่อสู้กันใครมีคดีก็ว่ากันไป
เห็นตรงกันเลยครับ ใช่ ใช่ ใช่
นะครับจริงๆตำรวจก็ช่วยได้อยู่แล้วก็ทำสำนวนอ่อนสั่งไม่ฟ้องก็จบ
ครับ
ถ้าจะบุกก็ถ้าจะบอกว่าไม่ใช่ยกเลิกความผิดนะ
นี่ประเด็นที่สำคัญนะประเด็นสำคัญคือวันนี้ฝ่ายกำลังทหาร
ครับ
เวลาเอาผู้คนมามอบตัวมามาแสดงตนเนี่ยนะครับได้คุยได้เรื่องสำนวนคดีกับเจ้าของคดีหรือไม่อย่างไร
ครับ
ประสบการณ์ที่ผ่านๆมามันจะมีปัญหาตรงที่ฝ่าย สืบสวนสอบสวน พยานหลักฐานพอพยานหลักฐานมีการบันทึกแล้วมันจะมันจะเบี่ยงเบนไม่ได้แล้วครับ
อันนี้เราต้องยอมรับว่าเป็นการดำเนินการโดยฝ่ายทหารใช่ไหม
ฮะนี่ฝ่ายทหารและฝ่ายตำรวจได้มีการประสานหรือไม่วันนี้ฝ่ายตำรวจนี่ยังไม่มีการแสดง ข้อคิดเห็นอะไรเลยนะ
ก็ชัดว่าคุณเฉลิมก็บอกว่าไม่ได้นะถ้ามีความผิดทางอาญา
ในกรณีอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ
คือมันเอ่อ เรื่อง กรณีอย่างเงี้ยในบ้านเราเนี่ยเขาเคยทำเคยทำแบบได้ตัวจริงก็เคย
ครับ
แล้วก็เคยมีระดับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเคยทำแล้วปลอมก็มี
เอามาติดหนวดแถลงข่าวก็มีนะ
มีสมัยก่อนเนี่ยถ้าจำได้ก็มีท่านพลเอกชวลิตอย่างเงี้ยแล้วมีท่านพลเอกอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอีกประมาณ สองสาม เดือนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะสงบ
อืม
จำได้ไหมฮะ
กรกฎาคมสิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
ครับ
เอาสามคนติดหนวดมานั่งแถลงข่าวบอกหลังจากนี้ทุกอย่างจบ
นะ ครับ ทีนี้ หลังจากนั้นมาบ้านเมืองก็ยังไม่จบ คือสิ่งที่เราสะท้อนเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้ตกใจว่าตัวจริงหรือตัวปลอม
ครับ
แต่ตกใจในประเด็นที่ว่าอยากเห็นบ้านเมืองเอาจริงเอาจังและเอาข้อเท็จข้อจริงมาพูดให้ถูกต้อง ถึงถึงจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองได้
อืม
คิดว่ามุมนี้มันเป็นมุมใหญ่
ครับ
แต่ถ้า กรณีว่าต้องการเพื่อทำ ยุติ กระแส แค่นี้เองแต่ความเป็นจริงยังดำรงอยู่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นอันตรายกับบ้านเมืองและประชาชนมากกว่า
เมื่อกี้คุณประเสริฐพูดเหมือนจะมีนัยยะสำคัญอยู่ที่ว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ในพื้นที่ทำกันอยู่ดูกันอยู่
ครับ
นะครับพอนายกรัฐมนตรีลงไปขึ้นมาปั๊บกลุ่มนี้แสดงตน
ครับ
ทำนองนั้น
คือถ้าจับคำพูดเนี่ยของฝ่ายความมั่นคง ท่านใช้คำว่า ถ้านายกรัฐมนตรีมอบหมายนโยบายอย่างนี้ให้ปฏิบัติได้
อืม
มันไม่เข้าผมไม่ตีความไม่ออกว่า ว่าคืออะไร
เสมือนหนึ่งที่ผ่านมาก็รีรอกันอยู่
เอ่อเสมือนหนึ่งว่านโยบายเนี่ยอาจจะเป็นนโยบายโกหกสีขาวก็ทำได้
<laughs> ภาคใต้ก็มีเหมือนกันแหละครับโกหกสีขาว
ใช่ไหม ก็ไม่ทราบก็ก็ใช้คำพูดอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่ชัดเจนถูกไหมฮะ
ครับ
ใช่เพราะว่าอดีตแปลว่าหรือแปลว่าอดีตเนี่ยไม่มีนโยบายให้ทำนะถ้าจริงก็ไม่ให้ทำ
ครับ
ถ้าหลอกก็ไม่ให้ทำ
อืม
แต่เมื่อหลังจากนายกรัฐมนตรีลงมาแล้ว มอบนโยบายอย่างนี้ให้สามารถปฏิบัติได้ก็แปลว่า ถ้าจริงก็ทำได้
ครับ
ถ้าไม่จริงก็เอามาหลอกได้ มันคืออะไรครับมันคือการเมืองเนี่ยแล้วโดยเฉพาะปัญหาสามจังหวัดนี่ต้องพูดให้เคลียร์
อืม
พูดไม่เคลียร์คลุมเครือไม่ได้
คุณเฉลิมก็พูดมาก่อนหน้านี้ไหมครับคุณเจะอามิงครับว่าเขามีกลุ่มแนวร่วมสี่สิบคนจะเข้ามอบตัว และหลังจากนั้นก็เงียบหายไป
เนี่ย ผม ประสบการณ์ที่เคยอยู่ในพื้นที่นะฮะ เวลามีการมอบตัวทุกครั้งจะมีปัญหาระหว่างกลไกของรัฐตลอด ถ้าฝ่ายทหารมามอบตัวฝ่าย ตำรวจก็จะมีปัญหาถ้าฝ่ายตำรวจมอบตัวก็จะมีฝ่ายอื่นอีกก็มีปัญหา ในประเด็นนี้ฝ่ายการเมือง
แสดงว่าทหารกับตำรวจนี่ยังยัง
ไม่ลงรอยไงฮะ ไม่ลงรอยเพราะขาดการประสานงานในการบูรณาการในการทำงานที่พวกผมพูดตลอดว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การขับเคลื่อนนโยบายในการแก้ไขปัญหาเดินหน้าไม่ได้เพราะ ความบูรณาการความเป็นเอกภาพในการทำงานมันไม่มี ไอ้นี่เราต้องยอมรับนี่คือสิ่งที่เกิดใหม่เมื่อเร็วๆขณะนี้กำลังเกิดอยู่
ครับ ครับ
เหตุการณ์ใหม่ๆนะฮะในนี้ในนี้ของฝ่ายกองทัพนำคนมาแสดงตนคุณเฉลิมบอกว่ามันไม่ได้เอาแล้วทำไมเป็นหน่วยงานของรัฐทำไมไม่คุยกันก่อนล่ะ
มันต้องส่งสัญญาณไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ครับ
หากจะมีกลุ่มใหม่กลุ่มอื่น
อ่ะ
มาแสดงตนแบบนี้อีก
แล้วถามว่านายกรัฐมนตรีคนเดียวกันไหม
คนเดียวกัน
อ้าวแล้วสั่งกำกับไม่ได้หรือไง
รองนายกคนละคน
ใช่ไหมฮะลองก็ตั้งรองผมถึงบอกวันก่อนผมมาผมบอกว่าตั้งสามรองนายกไปนี่จะยิ่งสร้างปัญหา
ครับ
เห็นไหมฮะ นี่ไม่ทันข้ามปีเลยมันก็เริ่มปัญหาแล้วล่ะ
รองยุทธศักดิ์กับทหารตอนนี้ทำงานเป็นเนื้อเดียวกันอยู่
อีกทางหนึ่ง เนื้อเดียวกัน
นะครับรองเฉลิมกับตำรวจ
อีกทางหนึ่ง
อีกทางหนึ่ง
เห็นไหมฮะ นี่ไม่ทันข้ามปีนะ
ครับ
แค่ไม่ถึงเดือนนะ ขัดแย้งแล้วนะ แล้วต่อไปมันจะขัดแย้งมากกว่านี้แล้วผลสุดท้ายลงกับใครครับ
เมื่อกี้คุณชยงเออขออภัยครับคุณเจ๊มิงบอกว่า กลุ่มนี้มาก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะเงียบสงบ
ถูกต้อง
ยังมีกลุ่มอื่นที่ไม่เห็นด้วย
ถูกต้อง
สมมุติว่าเป็นกลุ่มแนวร่วมด้วยกันนี่แหละต้องการแบ่งแยกดินแดนต้องการสร้างความวุ่นวายในเกิดขึ้นพื้นที่ตรงนั้น
อืม
ก็มีหลายกลุ่มกลุ่มนี้มายอมเจ้าหน้าที่รัฐอีกกลุ่มไม่ยอมก็ต้องต่อสู้ต่อในขณะเดียวกันก็ยังมีกลุ่มที่ค้าของเถื่อนทำของผิดกฎหมายก็มีใช่ไหมครับ
ครับ อันนั้นต้องแยกประเด็นนะ
ครับ
เวลาแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้กลุ่มก่อการก่อความไม่สงบนี่ต้องพูดเฉพาะกลุ่มก่อการ
ครับ
ไอ้กลุ่มที่มาแฝงในกลุ่มก่อการเป็นเป็นเป็นเรื่องเล็กนะ ไอ้กลุ่มไอ้การค้าหนีภาษีผมว่าทุกชายแดนฮะในประเทศไทยมันมีกลุ่มค้าหนีภาษีหมดอ่ะ
กลุ่มกลุ่มที่ทำของผิดกฎหมายก็ต้องมาอิงกับกลุ่ม
อ่า
กลุ่มแบ่งแยกดินแดนนี้
อ่ามันมันอาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นใหญ่ประเด็นใหญ่ก็คือทำยังยังไงจะสลายกรอบความคิดที่เขาต่อต้านอำนาจรัฐให้ได้
ครับ
โดยใช้สันติวิธี ไม่ใช้กำลังไปไม่ใช้อำนาจเหนือกว่ากฎหมายไปกดขี่ข่มเหงพี่น้องประชาชน
ครับ
ใช้หลักนิติธรรม ในหลักยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้ส่วนหนึ่งที่จะสามารถ สร้างกรอบและสร้างวินัยของคนได้
ครับ
ความเป็นธรรมนี่ครับเป็นประเด็นหลังนี่ที่คนในพื้นที่เขาพูดถึงและทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยขยายผล
อืม
ผมถึงพยายามพูดบอกว่าการอยู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ต้องควบคุมอารมณ์ควบคุมสติ
ครับ
อย่าใช้อารมณ์กับการแก้ไขปัญหาในฐานะที่รัฐบาลก็คือเหมือนพ่อบ้าน คนเป็นพ่อบ้านเนี่ยต้องดูแลในบ้านให้ดีถึงแม้แม้ว่าบ้านจะมีช่องรูรั่วตรงไหนเนี่ยก็พยายามปะปุให้ดี นะอย่าอย่าพยายามไปขยายผลให้ให้มันมากกว่านี้ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่พวกผมพยายามพูดพวกเราสสในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พูดสื่อสารตลอด
ครับ
นะครับ ประเด็นวันนี้เนี่ยผมมองจุดใหญ่ที่จะแก้ไขปัญหาที่ยากที่สุดคือความเป็นเอกภาพ ของหน่วยงานและและที่สำคัญที่สุดคือ นโยบายของรัฐบาล ระดับนโยบายนี้ไม่มีความเป็นเอกภาพในการสั่งการ
กรณีนี้ชัดเจนใช่ไหมทหารทางตำรวจทางรองนายกที่คุมความมั่นคงทางคุณเฉลิมก็ทางหนึ่ง
ชัดเจนครับ ถูกต้องครับ
ถ้าพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าเราคนนอกมองเห็นว่าสัญญาณดีทั้งสองท่าน ก็กำลังตั้งข้อสังเกตในฐานะคนในพื้นที่
ครับ
มีข้อมูลอยู่กับชาวบ้าน จะบอกว่าเราจะเชื่อในสิ่งที่เห็นวันนี้ ยังไม่ได้
สัญญาณดีในกรณีที่นำคนมาแต่ว่าบนพื้นฐาน นโยบายต้องไม่ขัดแย้งกัน
อืม
ถ้านโยบายขัดแย้งเนี่ยนะผลสุดท้ายไปตกที่ใครคนที่มามอบตัวคนที่มาแสดงตนเนี่ยนะครับ
ครับ
จะมีปัญหากับกลไกของรัฐอีก
เฉพาะกลุ่มนี้ไอ้กลุ่มใหม่ก็
ใช่ฮะ ฮะ มันเคยเคยมีประสบการณ์เอาเอาเรื่องเก่าๆเนี่ยมาเป็นบทเรียนดิ
ลังเลสิ อืม
รัฐบาลต้องไปดูเรื่องเก่าๆมาเป็นบทเรียนที่เคยมีความผิดพลาดในอดีตเป็นเป็นบทเรียนแล้วมัน
เคยเกิดมาแล้วใช่ไหมทำนอง
แล้วมาแก้ปัญหาที่ผมพูดมามันเคยมันเคยเกิดไง
วันนี้เขากังวลอย่างนี้ครับคุณประเสริฐครับว่า
ครับ
ทันทีที่กลุ่มนี้เข้ามาแสดงตน กลุ่มที่คือวันสองวันนี้จะเห็นว่ายังไม่มีเหตุเกิด
ครับ
ไม่มีระเบิดไม่มีใครตายไม่มีรายงานข่าวออกมาอาจจะในพื้นที่จะเกิดขึ้นแต่ไม่มีข่าวออกมาข้างนอก เขาก็เกรงว่าเมื่อกลุ่มนี้เข้ามาแสดงตนอีกหน่อยกลุ่มที่ไม่ยอมก็จะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เลย
ครับ
ใช้ความรุนแรงหนักขึ้น เป็นไปได้ไหมเป็นห่วงไหมประเด็นนี้
ช่วงที่เขา มาแสดงตนเนี่ยในขณะเดียวกันนะครับ ผู้นำกลุ่มหนึ่งในต่างประเทศเขาก็แถลงข่าว
ครับ
เขาว่าการแบ่งแยกดินแดนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าใกล้จุดสำเร็จมากขึ้นแล้ว
อืม
คือเขาก็เท่ากับว่า ถ้าเราเอามาจิ๊กซอว์มาต่อกันเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพเนี่ยมันไม่ได้ไปทางเดียวกัน
วันนี้เขาบอกใกล้จะสำเร็จแล้ว
ใกล้จะสำเร็จแล้ว
แต่ถ้าถามคนกลุ่มนี้ที่เข้ามาแสดงตนคนกลุ่มนี้ก็บอกว่า ผมดูข่าวเสพเสพเสพข่าวหลายๆช่องทาง
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็ก็สู้มานานแล้ว แล้วก็ตอนนี้อายุก็มากแล้ว แล้วก็ยังไม่ใกล้จะยังไม่สำเร็จเลย ก็เลยรู้รู้สึกว่างั้นก็อยากจะพักผ่อนอยู่กลับบ้านแล้ว
เขาพูดสามข้อ
ฮะ
ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าหนทางในการต่อสู้นี้ยังยาวไกล
ครับ
มันก็แปลว่ายังมองไม่เห็นฝั่ง
ครับ
ประการที่สองเขาก็บอกว่าองค์กรนำไม่ชัดเจน นะครับคือเขาอาจจะเป็นมีองค์กรนำที่สูงกว่าเขา
ครับ
เขาเนี่ยอาจจะไม่ยังไม่ใช่ ถ้าถ้าถ้าผมจับความหมายของเขานะครับ
ครับ
ประการที่สามสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป อันนี้ในมุมของเขาที่เขามามอบตัว
ครับ
ที่เขาเข้ามา คุยกับรัฐ
ครับ
นะครับทีนี้เขาในขณะเดียวกันเขาก็ยื่นข้อเสนอสามข้อให้กับรัฐ ข้อที่หนึ่งก็คือ รัฐนี่จะมีมาตรการดูแลพวกเขาอย่างไร อันนี้ก็เท่ากับเราจะเห็นชัดว่ายังไม่ชัดเจน ก็จะตรงกับที่ทางฝ่ายทหารกับตำรวจยังขัดแย้งกันอยู่
ครับทหารจะดูแลแล้วแต่ตำรวจนี่ก็ต้องดำเนินคดี
นะครับ ใช่ ถูกต้องครับ
ครับ
แล้วเขาพูดข้อที่สองนี่น่าสนใจเขาพูดว่า เอ่อจะรัฐจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ในสามจังหวัดยังไง อันนี้นี่ก็เท่ากับว่าเขา ตอกหน้ารัฐโดยตรง
เขาถามเลย
ถามเลยว่าคุณก็ไม่ชัดเจน
อืม
ประการที่สามนี่ยิ่งน่าสนใจฮะที่ข้อเสนอ
ครับ
เขาถามว่ามีหลักประกันอะไรให้กับพวกเขา แต่ว่าวันนี้หลักประกันยังไม้หลักปักขี้เลนะ
ทั้งอาชีพหลังจากนี้ไป
ครับ
ความปลอดภัย
ครับ
จะคุ้มครองเขาได้ไหม
เขาผมคิดว่าความหมายเขานี้พูดก้าวไปถึงอนาคตด้วย
ครับ
อนาคตเช่นเหมือนกับเขาเท้าความไปถึงสองผู้นำ เขาบอกว่าถ้าในกรณีถ้าดูแลพวกเขาดียังมีอีกสองผู้นำสำคัญ
ซึ่งมีชื่อดังเหมือนกันนะแม่เซอูเซงใช่ไหมฮะ
มีชื่อดัง มาซาอุเซงท่านสแบอิงบาซอ
ครับ
จะ มาเข้าร่วม
สองคนนี้ของจริงไหม
ผมก็ไม่ทราบจริงไม่จริงฮะแต่ว่าในเมื่อเขาถูกขนานนามไปแล้ว ถูกตั้งฉายาไปแล้ว
ค่าหัวตั้งค่าหัวด้วย
ถูกวาดภาพให้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ยังไงมันก็ต้องสู่ขบวนการมีการเข้าสู่ขบวนการอย่างนี้นะครับถึงจะไปได้ไม่นั้นฝ่ายหนึ่งก็ต้องตามล่าฝ่ายหนึ่งก็ต้องหนี
อืม
แต่ว่าจริง ไม่จริงเนี่ยผมคิดว่ามันมีตัวชี้วัดสำหรับอนาคต
ครับ
ถ้าจากนี้ไปเนี่ย ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความสุขสันติจริง แบบตามที่ฝ่ายความมั่นคงบอกว่า ปัญหาความรุนแรงจะยุติแล้ว
ครับ
ก็นั่นคือตัวชี้วัดที่ดีที่สุดแต่ว่าคำพูดที่ในตัวชี้วัดตัวนี้เนี่ย ความหมายของเขาหมายถึงว่าองค์กรนำไม่ชัดเจน
ครับ
ยังจะขัดแย้งกันอีกหรือไม่
อืม
มันต้องมองต่อไปครับ
ซึ่งต้องรอเวลาที่จะต้องพิสูจน์ตรงนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับผมพูดง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆคุณผู้ชมเห็นภาพชัดก็คือว่า
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราบอกว่าเราเข้าไปร่วมกับกระบวนการค้ายาเสพติด วันหนึ่งเราบอกเราเลิกแล้ว อยากจะล้างมือแล้ว ผมก็ไม่แน่ว่า ไอ้หัวกระบวนการจะยอมให้เราเลิกง่ายๆกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติมันไม่ตามค่าเสียภายหลัง
ครับ
หรือกับสองก็คือว่า พอเราเลิกแล้ววางมือแล้วกลับมาใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ไม่มีเงินไม่มีทองเกิดมีปัญหาขึ้นมาก็ย้อนกลับไปใหม่อีก
ครับ
ทำนองเดียวกันไหม
ก็ลักษณะเดียวกันนะแต่ว่าประเด็นของภาคใต้คือประเด็นความเป็นธรรมเป็นเงื่อนไขที่ขยายผล
อืม
อันนี้ยึดหลักเลย
ครับ
แล้วก็ทำให้ฝ่ายฝ่ายที่ก่อการก่อเหตุเนี่ย นำเรื่องนี้ไปขยายผลทำให้ดึงแนวร่วมขึ้นไปได้ส่วนหนึ่งสืบเนื่องจากจากการใช้พรก
ครับ
นะ ประเด็นการพูดคุยวันนี้เนี่ยผมเชื่อใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องพูดคุยกับองค์กรเหล่านี้กับกลุ่มเหล่านี้หลายกลุ่มนะไม่ใช่กลุ่มเดียว
ครับ
วันนี้ถ้าไปคุยในกลุ่มที่ มีอำนาจกลุ่มที่เก่าอายุมาก ก็จะเห็นด้วยกับทางทางรัฐบาลที่ไปไปคุยกัน
ครับ
แต่อย่าลืมว่าวันนี้นี่มันเกิดขึ้นเกิดกลุ่มใหม่ขึ้นมาคือกลุ่มเยาวชนไง
อืมซึ่งเป็นตัวปฏิบัติงานเลยใช่ไหม
ป มุดอฮะฮะเป็นกลุ่มเยาวชนแกนนำใหม่เนี่ยมันขึ้นมา
ครับ
กลุ่มเหล่านี้ใครเป็นคนควบคุม รู้รู้รู้หัวหัวขบวนเขาอย่าง นะฮะก็ถ้าถ้าว่าถ้ามีมติที่ดีมิติที่ดีก็พยายามขยับขยายไปหาต้นต่อได้ สำคัญสำคัญที่สุดก็คือว่าการพูดคุยต้องไม่รวบรัด สิ่งประเด็นที่มีข้อผิดพลาดอยู่ส่วนหนึ่งของภาคใต้ก็คือ เวลาทำอะไรขึ้นมาเนี่ยชอบ แสดงต่อสื่อสาธารณะก่อนที่จะ นำไปสู่ความสำเร็จนะ
อืม
ซึ่งผมไม่อยากจะเห็นภาพเหล่านี้อย่างในกรณีของ รัฐมนตรีกลาโหมไปพูดถึงในกรณี กลุ่มเยาวชน ไปโยงไปถึง พี เอ็น วาย เอส เนี่ยก่อนหน้านี้นะฮะแค่แค่นี้
อ่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้เขามีเขา
มันไม่เกี่ยวเลยกลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มองค์กร
เป็นนักศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็ตั้ง
นักศึกษาในมหาวิทยาลัยรามคำแหง
P ก็ปัตตานี N ก็นราธิวาส
ใช่
Y ยะลา
ใช่
S สตูล
ครับ ถ้ากลุ่มคนเหล่านี้นะฮะมันเป็นเป็นกลุ่ม เอ่อเขาเรียกอะไรองค์กรนักศึกษาในมหาวิทยาลัยซึ่งทำการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกิจการในด้านนักศึกษา
ครับ ครับ
ถ้าจะมีกลุ่มคนที่แอบแฝงไปก็เป็นเฉพาะคนมันไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่ทั้งหมด
เอาอย่างนี้ผมอย่างกรณีในการ <coughs> กล่าวให้ร้ายว่ากลุ่มตอลิบันใครกับใครเนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
เกี่ยวข้องกับ โรงเรียนสอนศาสนาอิสลามเนี่ยนะฮะ ผมถามว่าถ้าเป็นเรื่ององค์กรเนี่ย ก็ต้องคิดให้หนักนะ ในกรณีถ้ามีการกระทำความผิดเป็นเฉพาะบุคคลก็เป็นเรื่องของคนอย่าไปเกี่ยวกับองค์กร
อืม
ถูกไหมครับอย่างในมหาวิทยาลัยดังๆในประเทศเนี่ยมหาวิทยาลัยของรัฐที่ดังๆมีลูกศิษย์ลูกหาไปประพฤติมิชอบ ไปถูกดำเนินคดีกฎหมายอาญาขึ้นมา
แล้วจะไปบอกว่ามหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยนี่มันไม่ดีไม่ได้
อืม
ให้แยกแยะเสียประเด็นของภาคใต้ก็ให้แยกแยะมา
อันนี้ก็หวั่นไหวเหมือนกัน
หวั่นไหวครับเพราะว่าโรงเรียนที่
โรงเรียนปอเนาะ
โรงเรียนสอนเอกชนที่ไม่มีอะไรเรื่องเหล่านี้เลยเขามีความหวั่นไหว มีความวิตกกังวลเขาบอกว่า ในขณะที่เด็กไม่ยอมศึกษา
คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าโรงเรียนเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นที่บ่มเพาะ กลุ่มขบวนการแนวร่วม
ถูกกล่าวหาจากถูกกล่าวหาจาก นโยบายของรัฐคนที่คุมนโยบายของรัฐในวันนี้นะครับ
อืม คุณเจะอามิงไม่ได้ปฏิเสธว่ามันมีหรือไม่มีเพียงแต่ว่าถ้ามันมีเนี่ยเป็นเรื่องของบุคคลเป็นบุคคลไปไหม
ครับ เป็นบุคคลใช่
อย่าเหมารวม
ใช่ต้องสืบสวนสอบสวนและก็ทุกอย่างเนี่ยในเรื่องในการมาเปิดเผยถ้ามีข้อมูลที่เป็นจริงคุณก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ครับ
ตามระเบียบตามกฎเกณฑ์อย่าไปใส่ร้ายเขา เอาบนพื้นฐานข้อมูลที่เป็นจริง เวลาดำเนินคดีแล้วนี่เอาข้อมูลที่เป็นจริงว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ใช่กล่าวหาว่า กล่าวหาว่าแล้วสุดท้ายก็เป็นข่าวไปแล้วชาวบ้านสังคมทั้งประเทศเขาเชื่อว่ามันมีการกระทำความผิดแล้วมีการกระทำความไม่ดีขึ้นมาแล้ว
อืม
สุดท้ายยังไงสุดท้ายมันไม่มีอะไร พอไม่มีอะไรขึ้นมาคนที่ถูกประณามเหล่านี้เขาจะอยู่ในสังคมอย่างไร
นี่คือความเป็นธรรมที่คุณเจ้ามิงพูดถึง
ถูกต้องครับ นี่คือบางครั้งก็ไม่ได้มีการสื่อสารไปถึงภาครัฐบาล
คนผิดต้องถูกลงโทษคนไม่ผิดต้องได้รับความเป็นธรรม
ถูกต้อง
ครับงั้นเดี๋ยวผมพักตรง
ไม่งั้นบ้านเมืองบ้านเมืองจะอยู่ยังไงถ้าไม่ยึดหลักเรื่องกฎหมาย
ครับ ครับงั้นเดี๋ยวผมพักตรงนี้สักครู่หนึ่งครับยังมีประเด็นว่าแล้วจะเข้าพบนายกรัฐมนตรีนะครับหารือร่วมกันเนี่ยจะมีประเด็นอะไรที่ที่จะเสนอบ้างนะครับแล้วสองการกว้านซื้อที่ดินในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีจริงไหมมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็
ครับ
จะเลือกตั้งผู้ว่าสามจังหวัดเอาด้วยหรือเปล่า
ครับ
นะครับถ้าเอาด้วยสองท่านจะไปลงผู้ว่าไหม
ครับ
<laughs> นะครับเดี๋ยวกลับมาต่อช่วงหน้าครับ